โรงเรียนก.ไก่
สวัสดีค่ะทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราได้เรียนรู้อักษรกลาง หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า Thai middle class consonants ทั้ง 9 ตัวอักษรกันไปแล้ว อักษรกลางเหล่านี้มีความพิเศษ ทำให้เราสามารถสร้างโทนเสียงได้ถึง 5 โทนเสียงด้วยกัน ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้เรื่องโทนเสียงกันนะคะ ภาษาไทยเป็นภาษาที่มีโทนเสียง มีทั้งหมด 5 โทนเสียง ได้แก่ middle tone ก็คือระดับเสียงกลาง low tone ก็คือระดับเสียงต่ำ falling tone ก็คือการที่เราออกเสียงสูงแล้วออกเสียงตกลงมา high tone ก็คือเสียงสูง และ rising tone ก็คือระดับเสียงต่ำและขึ้น เวลาเขียน โทนเสียงเหล่านี้จะแทนด้วยรูปวรรณยุกต์ หรือที่เราเรียกว่า tone marks เราต้องออกเสียงคำในภาษาไทยให้ถูกต้องตามโทนเสียง เพื่อว่าเวลาสื่อความหมายจะได้สื่อความหมายได้ถูกต้องตามที่คำนั้นๆปรากฏ เรามาทำความรู้จักโทนเสียงและรูปวรรณยุกต์กันนะคะ โทนเสียงแรกคือเสียงระดับต่ำ หรือที่เรียกว่า low tone แทนด้วยวรรณยุกต์เอกหรือไม้เอก ในการเขียนไม้เอก ให้ลากเส้นตรงสั้นๆ บนพยัญชนะต้น โทนเสียงที่2 คือเสียงระดับสูงตก หรือเมื่อสักครู่ที่เราเรียกว่า falling tone คราวนี้เราแทนด้วยวรรณยุกต์โทหรือไม้โท ในการเขียนเราก็จะม้วนหัว ลากลงมาข้างหน้าเล็กน้อย และตวัดหางขึ้น ลองเขียนดูนะคะ โทนเสียงที่ 3 คือเสียงระดับสูง หรือที่เรียกว่า high tone คราวนี้เราแทนด้วยวรรณยุกต์ตรี หรือไม้ตรี ในการเขียนเราก็จะม้วนหัว ลากเส้นขึ้น และลากเส้นลงมาเล็กน้อย เป็นรอยหยัก จากนั้นจึงลากเส้นลงต่ำ และตวัดหางขึ้น ลองดูภาพประกอบนะคะ โทนเสียงต่อมาคือเสียงระดับต่ำขึ้น ก็คือออกเสียงต่ำ แล้วก็ออกเสียงสูงขึ้น หรือที่เราเรียกว่า rising tone เราแทนด้วยวรรณยุกต์จัตวา หรือไม้จัตวานั่นเอง ในการเขียนก็ให้ลากเส้นตรงสองเส้นตัดกัน ลักษณะเหมือนเครื่องหมายบวกค่ะ ส่วนเสียงระดับกลางหรือที่เรียกว่ามิดโทนนั้น ไม่มีรูปวรรณยุกต์ ลองดูภาพสรุปโทนเสียงและรูปวรรณยุกต์ต่างๆกันค่ะ ลองดูในตารางนะคะ เอาละค่ะ เรามาฝึกออกเสียงวรรณยุกต์ในอักษรกลางกันนะคะ เริ่มจากคำแรก คำว่า กา ออกเสียง กา สะกดว่า ก อา กา กา ก็คือโครในภาษาอังกฤษ ซึ่งก็หมายถึงนกตัวหนึ่ง คนไทยเรียก กา นั่นเอง คำนี้เมื่อเราใส่ไม้เอก เสียง low tone ออกเสียง กา เมื่อเราใส่ไม้โท เสียง falling tone ออกเสียง ก้า เมื่อเราใส่ไม้ตรี ออกเสียง high tone กา และเมื่อเราใส่ไม้จัตวา เสียง rising tone ออกเสียงเป็น กา เรามาออกเสียงพร้อมๆกันหมดทุกเสียงนะคะ กา กา ก้า กา กา คำต่อไป คำว่า ตา สะกด ตอ อา ตา ตาเป็นอวัยวะในการมองเห็น ซึ่งก็คือคำว่า eye ในภาษาอังกฤษนั่นเอง คำนี้ผันได้ 5 โทนเสียง เมื่อใส่ไม้เอก เสียง low tone ออกเสียง ตา เมื่อใส่ไม้โท เป็น falling tone ออกเสียง ต้า ใส่ไม้ตรี เสียง High Tone ออกเสียง ตา และใส่ไม้จัตวา เสียง Rising Tone ออกเสียง ตา ออกเสียงพร้อมๆกันในทุกเสียงนะคะ ตา ตา ต้า ตา ตา คำว่าปา สะกดว่า ปอ อา ปา หมายความว่า throw away ในภาษาอังกฤษนะคะ คำว่าปานี้ เวลาเราใส่ไม้เอก เสียง low tone ออกเสียง ป่า แปลว่า forest ในภาษาอังกฤษ ใส่ไม้โท ก็จะออกเสียง falling tone ออกเสียงว่า ป้า ป้า แปลว่า aunt ในภาษาอังกฤษ ใส่ไม้ตรี เสียง high tone ออกเสียง ป้า และใส่ไม้จัตวา เสียง rising tone ออกเสียงเป็น ป๋า ป๋า ซึ่งก็เป็นการเรียกพ่อในแบบชาวจีน อีกสักคำหนึ่งนะคะ คำว่า บาน สะกด บอ อา นอ บาน ออกเสียงเป็น บาน ซึ่งก็เป็นคำกริยา หมายถึง bloom ในภาษาอังกฤษ ใส่ไม้เอก เสียง low tone ออกเสียง บาน ใส่ไม้โท เสียง falling tone ออกเสียง บ้าน คำว่าบ้านในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า home นั่นเอง แต่ถ้าเราใส่ไม้ตรี เสียง high tone คำนี้ก็จะออกเสียงว่า บาน และใส่ไม้จัตวา ก็ออกเสียงเป็น บาน ออกเสียงพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะคะ บาน บาน บ้าน บาน บาน คำนี้ล่ะคะ คำว่า อิ่ม สะกดว่า อ อิ ม อิ่ม คำนี้ ถ้าเราใส่ไม้เอก เสียง low tone ออกเสียง อิ่ม ซึ่งก็แปลว่า full เหมือนเวลาเราบอกว่า I'm full ในภาษาอังกฤษนั่นเอง แต่ถ้าเราใส่ไม้โท เสียง falling tone ก็จะออกเสียงเป็น อิ่ม ใส่ไม้ตรี เสียง high tone ก็จะออกเสียงเป็น อิม ใส่ไม้จัตวา เสียง rising tone ออกเสียงเป็น อิม ในภาษาอังกฤษเห็นไหมคะ โทนเสียงเปลี่ยน ความหมายก็เปลี่ยนไป เรามาออกเสียงทุกเสียงพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะคะ อิ่ม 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 อิม อิม ทีนี้เรามาฝึกออกเสียงคำอื่นๆตามตารางนี้เลยนะคะ คำว่าจูง สะกด จอ อู งอ จูง จูง ในภาษาอังกฤษ แปลว่า lead หรือ show the way แปลว่านำทาง จูง ใส่ไม้เอก ออกเสียง จูง ใส่ไม้โทออกเสียง จูง ใส่ไม้ตรีออกเสียง จูง และใส่ไม้จัตวาออกเสียง จูง ทีนี้เรามาออกเสียงพร้อมกันทุกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะ จูง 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 โอเค คำสุดท้ายสำหรับการฝึกในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า ดาว สะกดว่า ดอ อา วอ ดาว หรือที่แปลว่า star ในภาษาอังกฤษ คราวนี้เรามาออกเสียงพร้อมๆกันเลยนะคะ ดาว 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 พยายามฝึกทบทวนการออกเสียงเวลาที่เรามีเวลาว่างนะคะ สำหรับวันนี้ คงต้องพอแค่นี้ก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ